สวัสดีครับท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยที่ผ่านมา สาม กรกฎาคมจุดเปลี่ยนประเทศไทย ท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมีผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการรณรงค์การเลือกตั้งของสถานีเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างมากมายมหาศาลอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ประชาชนตื่นตัวมากอยากไปเลือกตั้งแต่ก็มีอุปสรรคและปัญหามากมายเช่นเรื่องการกาบัตรเลือกตั้ง เอเชียอัพเดตครับได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาและส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย ได้รณรงค์ทำความเข้าใจ รณรงค์ประชาชนทุกภาคส่วนให้ออกไปเลือกตั้งเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน ท่านผู้ชมครับวันนี้เอเชียอัพเดตต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยที่ได้ออกไปเลือกตั้งกันอย่างมากมายมหาศาลเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของการเมืองไทย นับจากนี้จุดเปลี่ยนประเทศไทย เราจะเดินหน้าไปพร้อมกันทุกภาคส่วนช่วยกันปกป้องและส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน วันนี้ครับในนามของสถานีเอเชียอัปเดตสถานีเพื่อประชาชนต้องขอขอบคุณประชาชนทุกท่านอีกครั้งที่ได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างถล่มทลาย เอเชียอัพเดตสถานีเพื่อประชาชนขอขอบคุณด้วยหัวใจ